สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงของชาวราศีมังกรในช่วงเดือนพฤศจิกายน ก็ดูดวงนะคะ ในที่นี้ก็เน้นทำนายลัคนานะคะ ท่านใดที่ทราบลัคนาดูลัคนา หรือท่านใดที่ไม่ทราบลัคนา ก็เน้นดูที่ราศีได้เลยนะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ ต้องบอกว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ เป็นช่วงที่ดวงคุณเนี่ย ตัวคุณช่วงนี้อาจจะมีเรื่องให้ต้อง สูญเสียอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ เช่น สิ่งใดที่รักที่ชอบนะคะ มีโอกาสสูญเสียในสิ่งที่รัก สิ่งที่ชอบ หรือ มี เหตุบางอย่างให้คุณต้องมีการใช้จ่ายในเรื่องการเงินการทองมากขึ้นนะคะ หรือเป็นช่วงที่ชาวราศีมังกรมีโอกาสผิดหวังในเรื่องของความรักเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ หมายความว่าท่านใดที่มีรัก มักจะก่อทุกข์ มีเรื่องผิดหวังเสียใจในความรักเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน มีเหตุให้ต้องขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งมีปากเสียงหรือมีปัญหากับคู่ของคนรักเกิดขึ้นด้วยเช่นกันสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ หรือจะแปลว่าคุณมีโอกาสมีคดีความมีหนี้สินมีเรื่องให้ต้องวุ่นวาย เป็นช่วงที่ดวงชะตาจะผันผวนมากเป็นพิเศษนะคะ ชาวราศีมังกรเนี่ยนะคะ คุณต้อง มีสติหรือว่าต้อง ดำรงตนอยู่ในความไม่ประมาทจึงจะดีนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่คุณมีโอกาสที่จะมีเรื่อง เรื่องหรือปัญหาต่างๆเนี่ยมันเข้ามานะคะ พร้อมๆกันนะคะ แล้ว แล้วก็ดวงเนี่ยในเรื่องของ ดาวการเงิน ช่วงนี้ชาวราศีมังกรในเรื่องของเงิน เป็นช่วงที่คุณอาจจะมีรายจ่ายไปกับคนในครอบครัวมากขึ้นนะคะ หรือเป็นช่วงที่คุณหาเงินเพื่อคนในครอบครัว หาเงินเพื่อผู้อื่นมากกว่าหาเงินเพื่อตัวเองอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ชาวราศีมังกรเป็นช่วงที่คุณจะมีความเคร่งเครียด เคร่งขรึม หรือมีความอดทนมากเป็นพิเศษด้วยเช่นกัน ดวงยังบอกอีกว่าช่วงนี้คุณจะเอาใจไปโฟกัสกับเพศตรงข้าม หรือคู่ครองคนรักมากเป็นพิเศษ นะคะ เอาใจไปโฟกัสกับเพศตรงข้าม ถ้านี่มีคู่มีโอกาสคิดเรื่องคู่มาก คิดเรื่องความรักมาก คิดเรื่องแฟนมาก แล้วก็มีเรื่องให้หึงหวงในเรื่องความรัก ที่ทางความรักไม่ราบรื่นนะคะสำหรับชาวราศีมังกร ถ้าใครก็ตามที่ไม่ใช่ มีโอกาสจบจากเลิกรากันในที่สุดนะคะ ชาวมังกรในเรื่องความรักไม่ค่อยดีนะ ต่อมา เงิน เงินก็แน่นอนจะมีรายจ่ายคนในครอบครัวหาเงินเพื่อผู้อื่นมากกว่าตนเอง เป็นห่วงคนในครอบครัวมากเป็นพิเศษ แล้วก็ชาวมังกรระวังระวังคุณจะมีรักลับๆหรือไปยุ่งกับสามีภรรยาคนอื่นนะคะ หรือคุณเป็นตัวเลือกของคนอื่นนั่นเองนะคะ จะคบใครดูหรือพูดคุยกับใครก็ต้องดูดูกันให้ดีนะคะ ดูกันให้นานๆ ต่อมาในเรื่องของเพื่อนชาวราศีมังกรนั้น คุณมีโอกาสได้พบเพื่อนใหม่ มิตรภาพใหม่ๆ ได้ทำงานร่วมกับเพื่อนใหม่องค์กรใหม่ๆ หรือได้ไปอยู่กับสภาพแวดล้อมใหม่ๆนะคะ ที่พร้อมมาพร้อมหน้าพร้อมตา คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อน จากฝูง จากกัลยาณมิตรต่างๆเกิดขึ้น แต่ว่าอีกมุมนึงเนี่ยดาวเพื่อนเนี่ยนะคะก็ ดาวเพื่อนเนี่ยก็มาอยู่ในภพวินาศด้วยเช่นกันเนี่ยนะคะ ก็แปลว่าเพื่อนดีๆอาจจะมีเหตุให้เพื่อนที่ดีเนี่ยไม่ได้ติดต่อนานๆทีติดต่อเข้ามา หรือมันมีเพื่อนบางคนที่คิดไม่ดี คิดไม่จริงใจ ไม่ซื่อสัตย์กับคุณเนี่ย พยายามที่จะใส่ร้ายป้ายสีคุณหรือว่าลอบแทงข้างหลังนี้ก็ได้นะคะ ต่อมาในเรื่องของ ในเรื่องของงาน การงานนะคะ ช่วงนี้เรื่องงานของชาวราศีมังกร ดาวการงานของคุณไปอยู่ในภพมรณะด้วยเนี่ย ก็ต้องระมัดระวัง ทำงานใดๆ ในเรื่องของเพื่อน ทำงานใดๆก็ตาม กิจกรรมใดๆก็ตาม ในเรื่องของงานเนี่ย ทำแล้วคนอื่นไม่เห็นคุณค่า ไม่เห็นความดีงามของคุณนะคะ เรื่องงานเนี่ย แล้วก็มีโอกาสทำงานผิดพลาด ทำงานเสียหายเกิดขึ้นได้เช่นกัน แล้วก็ดวงยังบอกอยู่ว่าดาวการงาน ของคุณไปอยู่ในภพราภะ ภพสุภะเนี่ยก็มีโอกาสมีความโชคดีบางอย่างเกี่ยวกับงานมากขึ้น อาจจะมีการได้ขยับขยายงาน หรือมีการได้เติบโตในหน้าที่การงาน มีความถนัดเชี่ยวชาญในสายงาน หรือมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานที่มันสูงขึ้นกว่าเดิมนะคะ แต่เป็นช่วงที่เรื่องงานทำอะไรก็แล้วแต่ เหมือนว่าทำแล้วเจ้านายไม่เห็นคุณค่า เจ้านายมองข้าม โดนผู้อื่นมองข้ามเป็นไปในลักษณะนี้ด้วยเช่นกัน ส่วนชาวราศีมังกรท่านใดที่มีงานออนไลน์อยู่แล้วเนี่ย ถือว่า ถือว่าจะแก้เคล็ดได้ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ งานออนไลน์ งานที่แบบเป็น เป็นคน เป็นคนที่ให้คำปรึกษาผู้อื่นจึงจะดีนะคะ แล้วก็ทำงานใดๆก็ตามในช่วงดังกล่าวเนี่ย อย่าโดดเด่นมากนะคะ ไม่งั้นจะถูกเพ่งเล็งหรือเป็นภัยสำหรับเจ้าชะตาได้ ต่อมาเรื่องงานก็มีโอกาสได้งานใหญ่ งานจำนวนมาก มีงานเข้ามามากขึ้น หรือเกิดหัวคิด เกิดธุรกิจใหม่ เกิดไอเดียใหม่ๆ เกิดการวางแผนและบางอย่างทางการงานเกิดขึ้น แต่ใดๆก็ตามในเรื่องดีก็มีเรื่องเสีย หมายความว่าเรื่องงานเนี่ยอาจจะมีปัญหา มีเรื่องให้เสียหายทางการงานเกิดขึ้น ทำงานผิดพลาดเกิดขึ้น ด้วยเช่นกัน ไม่เช่นนั้นจะแปลว่าชาวราศีมังกรอาจจะย้ายไปทำงานไกลถิ่น มากขึ้นไกลครอบครัวมากขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ต่อมาดวงยังบอกอีกว่า ชาวราศีมังกรท่านใดที่มีการหุ้นส่วนนะคะ หรือมีคู่หุ้นส่วนต่างๆในช่วงนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของการมีปัญหาหรือการขัดแย้ง กับ คู่หุ้นส่วนนะคะ เช่นขัดแย้งในเรื่องของผลประโยชน์บางอย่าง นะคะ มันจะมีเรื่องขัดแย้งเรื่องของผลประโยชน์ บางอย่างเกิดขึ้นในการค้าการขายต่างๆที่มันมากกว่าสองคนขึ้นไป หรือว่า ถ้าทำอะไรก็ตามในเรื่องของการค้าการขายที่มีมีหุ้นส่วนเนี่ยก็ต้อง ทำเป็นลายลักษณ์อักษรให้ดีนะคะ สุขภาพ สุขภาพนะคะก็ต้องระวังในด้านของอุบัติเหตุ ของแหลมทิ่มตำ การผ่าตัดผ่าเจาะกล้ามเนื้ออักเสบ การลอบทำร้าย หรือ ในเรื่องของเลือดตกยางออก เป็นไปได้ชาวราศีมังกรต้องไปทำฟันไปบริจาคเลือดจึงจะแก้เคล็ดดวงชะตาด้วย แล้วก็ดวงเนี่ยช่วงนี้นะคะ ชาวราศีมังกรเนี่ย ก็เป็นช่วงที่คุณจะได้เรียนรู้ใน องค์ความรู้ใหม่ๆ มีการต่อยอดพัฒนาตัวเองในสิ่งใหม่ๆมากขึ้น แล้วก็เป็นช่วงที่ชาวราศีมังกรคุณจะมีเสน่ห์ในการพูดมากขึ้น มีเสน่ห์หรือว่ามีเครดิตมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นด้วยในสังคม ในวงงานนั้นๆด้วยนะคะ แต่ว่า ในเรื่องการ ดำเนินชีวิตในแง่หนึ่งเนี่ยก็ต้องระมัดระวังมีการสูญเสียหรือมีการพลัดพรากจากเสียงสิ่งอันเป็นที่รักเกิดขึ้นนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ด้วย ก็ดวงชะตาของชาวราศีมังกรหลักๆแล้วมีเพียงเท่านี้นะคะฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจด้วย หรือว่าท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์มาที่ ไอ ดี ไอ ดี ไลน์ nunyuwadee ได้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ